ก็มาเด้อ ปลาแซลมอนนะคะ โอ้ยแซ่บๆเด้อพี่น้อง โอ้ยไม้ย่าอยู่ใส่ละบัดทีนี้ อู้น่ากินบ่ผักกับพี่บ่เห็นผักเด้อพี่น้องเลย ทำไงจะเห็นผักเนาะทีนี้ ไม่เห็นผักเนาะ มามามากินจ้ะ ผักไม่เห็นไม่เป็นไรขอให้เห็นพวกปลาแซลมอนเห็น โอเค สวัสดีค่ะ อยู่กับยายสมรนะคะ FC วันนี้ยายพากินอะไรมาดูเอาเด้อ มากินปลาแซลมอน มากินหมึกนี่แซ่บๆนะคะ กุ้งแช่น้ำปลาด้วยนะคะ ปลาแซลมอนหนึ่งจานใหญ่ๆเลยหนาๆน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มวาซาบิเลือกเอา ผักสดๆพี่น้องเลยมาเด้อ ผักกาดแก้วกับผักกาดสลัดนะคะ เดี๋ยวสิไปเอาน้ำโค้กก่อนบัดทีนี้ ยายลืมเอาน้ำออกมาเด้ปะนี้ เดี๋ยวเอาน้ำกันเด้อลืมใส่อะไรนะใส่หูฟังด้วย โอ้ยอะไรนั่น เดี๋ยวยายจะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูเด้อ FC จ๋า น่ากินจังยาย กินนั่งยาย น่ากินจัง ยายมาเอานี่ก็เลยซื้อมาเอาอะไรนะกล่องใส่ ไม่ โอ้ไม่คนละทิศคนละทางเลย FC เอ้ยยายกับบ่ได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังวันนี้ยายไปถ่ายงานทั้งวันเลยนะ ไปถ่ายงานอยู่ที่สุรินทร์นะคะ ไลฟ์สดไปไลฟ์สดมานะคะ FC ยายไปไลฟ์สดมา เดี๋ยวสิพากินก่อนกิน ไปไลฟ์สดงาน โอ้ย มันสิเห็นบ่ล่ะพี่น้อง ข่อยสิได้กินบ่น้อนี่น้อ ใส่ละกล้องข่อยอยู่ไสล่ะ เป็นตาได้กินบ่ล่ะ เอฟซี ยายจะได้กินไหมเนี่ย สิเห็นข่อยบ่นี่ แป๊บหนึ่งเด้อ ข่อยพาแนวน้ำอยู่ เดี๋ยวข่อยสิเอากล้องใส่เบิ่งก่อน เอากล้องใส่ดูก่อนนะ ว่ามันได้ไหม ว่ามันได้บ่เด้อ เอฟซีเด้อ มันได้บ่เรา มันจะเห็นยายไหมเนี่ย เดี๋ยวเด้อ ยายสิไปเบิ่งก่อนว่าสิเห็นเจ้าของบ่ ยายถ่ายคลิปด้วย ยายจะ ว่ามันสิเห็นเจ้าของบ่นะ สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาจากบ้านแล้วจ้า สวัสดีทุกคนค่ะ มากินนำกันเด้อจ้า ยายไปนี่มา ไปในเมืองมา เดี๋ยวยายจะนั่งดูก่อนว่ามันเห็น เครื่องนั้นเห็นยายไหม โอเค บ่เห็นหัว เครื่องนั้นบ่เห็นหัวจ้ะ หัวหาย โอ้ย ตายแล้ว ข่อยสิเฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง หัวหาย โอ้ย เมื่อยนำเด้ กินคนเดียว เฮ็ดผู้เดียวจั่งซี้ล่ะ เอฟซีเอ้ย กว่าจะได้คลิปหนึ่งให้เอฟซีดู มันก็ยากยากเด้ หัวหาย เอาลงก่อน เอาขึ้นทางๆ บ่แม่นเสียนั่นอีกแล้วบ่ ตกหัวทิ่มอีกแล้วเด้อ เดี๋ยวเด้อ อันนี้ก็บ่เห็นกับข้าวอีกแหละ โอ้ย โอ้ย เอฟซีจ๋า มากินกับยายด้วยจ้า เป็นจั่งใดเนาะบัดนี้ แล้วก็ค่อยตัดต่อเอาเด้บัดนี้ ยายก็สิย่างไปพุ้นเด้อ ว้าย เมื่อยเด้ วุ่นวายนะ เอฟซี ไม่ใช่ธรรมดานะ มันทำคนเดียว มันอะไรคนเดียว มันวุ่นวาย บ่เห็นเจ้าของอีกแล้วพุ้น <laughs> กล้องเบี้ยว โอ้ยเนาะ กล้องเบี้ยวติพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ไม่เห็นตัวเองไม่ว่ากล้องเบี้ยวอีกต่างหาก บ่เห็นบ่ว่ากล้องเบี้ยวอีกต่างหาก พี่น้องเอ้ยเนาะ กว่าจะได้แต่ละคลิปให้หมู่เจ้าเบิ่งนี่บ่แม่นง่ายๆ เด้อ โอ้ยเนาะ เว้าแล้วก็ไป เดี๋ยวน้ำแข็งก่อนเด้อ สิกินโค้ก โอ้ย ตาย ครกบ่แม่นเป็นน้ำแข็งหรอบ่ โอ้ตาย ลูกสาวข่อยเอาครกใส่ช่องฟรีซพี่น้องเอ้ย ว่าเสียน้ำแข็งคือสิบ่ได้ใส่ดอกน้ำแข็ง ครกเป็นน้ำแข็งแล้ว โอ้ยเนาะ ลูกข่อยก็ได้ เอฟซีมาแล้ว <laughs> กว่าจะได้กินนี่บ่แม่นง่ายๆเด้อ เบิ่งกล้องก่อน เบิ่งกล้องพุ่นเด้ บ่แม่นกล้องนี่ มันคือบ่เห็นเจ้าของแท้ มันไม่เห็นตัวเองอะ มันไม่เห็นตัวเองแล้วมันก็เบี้ยวอีก โอเคบ่ พอแล้วก็ไป กินนำกันเด้อ แซ่บๆนำกันกับยายสมรนะคะ เอาน้ำแข็งก็บ่ได้เอาดอก ครกมันเป็นวุ้นแล้ว เมื่อแต่ย่างเข้าย่างออกพี่น้องเอ้ย ปลาข่อยเย็นหายเย็นไปแล้ว สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ให้หัวใจยายมาด้วย เยี่ยม ยังไม่ได้ลงคลิปเลย คลิปที่ไปวันนี้ทั้งวันอะ ยังไม่ได้ลงคลิปเลย เปิดบ่ได้ดอกพี่น้อง กินบ่ได้ มันแข็งบ่ โอ้ มันยังไม่แข็ง กินได้อยู่ เออ เป็นวุ้น โอ้ เป็นวุ้น เป็นวุ้น โอเค thank you เป็นวุ้นอยู่ค่ะพี่น้อง เพิ่นแช่ไว้ในช่องฟรีซมันได้เป็นวุ้น ตอนนี้ลูกสาวไม่อยู่นะ ให้แม่กินคนเดียว ลูกสาวไปนวด แล้วก็ไปทำผม แม่เป็นช่างบ่ให้แม่ทำเฮ็ดเด้อ ไปทำที่ตลาด เขาไปนวดด้วย สวัสดีค่ะ แซ่บ สวัสดีเอฟซีทุกคนเด้อ สวัสดีจ้า แซ่บหลายเด้อ บัดนี้สิกินละเด้อ บัดทีนี้ โอ้ย มาเด้อ มากินนำกันเด้อจ้า มา ไผสิกินก็มาเด้อ พี่น้องสิจวดให้เบิ่งแล้วเด้อบัดนี้ แซ่บๆนำกัน เอาอันใดก่อน โอ้ย ข่อยก็สิกินปลาแซลมอนละก่อน เอาตะเกียบข่อยอยู่ไสล่ะบัดทีนี้ ข่อยก็ลืมตะเกียบละบัดทีนี้ โอ้ย บ่เอาตะเกียบ เอาส้อมก็ได้ ยากเด้พี่น้องเอ้ย เตรียมของบ่พร้อมนี่เป็นตาอยากหัวเจ้าของอีหลีเด้ ไม่เอาตะเกียบก็ได้ จะเอาเป็นอย่างนี้ จะกินอันนี้ก่อน เป็นตาเผ็ดแท้ วาซาบิเด้อพี่น้องเอ้ย ห่อผักเด้อบัดนี้ กินผัก แซ่บเป็นแซ่บ สวัสดีค่ะ มากินกับยาย ยังไม่ได้ลงคลิปเด้อ เพราะว่า ยายเพิ่งมาถึงบ้าน ไม่ได้ลงที่นู่น เพราะว่าไลฟ์สดแล้วก็อัพคลิป คลิปก็ยังไม่ได้อัพ เพราะว่าเหนื่อย มันร้อนแดด มันฮ้อนแดดนะพี่น้อง เอาเด้อนี่ จิ้มซีฟู้ดเด้อบัดนี้ กุ้งแช่น้ำปลาจิ้มซีฟู้ดเด้อ โตใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย มากินนำกัน อื้อหือ อื้อหือ ผัก ใครไปเที่ยวไหนมั่ง วันลืมทงลืมไทย เผ็ด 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 แต่กินแบบไม่ห่อผัก โอ้ย โอ้ย หลายแท้ มันสิเผ็ด ผักกาดแก้ว หัวละ 20 บาท หัวใหญ่มาก เขาปลูกเอง หลายหลาน อยู่บ้านกระเจาะ บ้านที่จะไปดูหมอลำวันที่ 17 น่ะ วันที่ 20 ไปบ้านหนองแวงอีก ระเบียบ ลูกสาวบอกแม่ว่า แม่กินไปเลย ไม่ต้องรอหนูก็นะ แม่กินเลยนะ ไม่ต้องเอาไว้ให้หนูกินนะ เขาบอกว่าเขาเบื่อแล้ว เขากินทุกวัน เขาบอก ก็สิราดแบบนี้เนาะ เพราะว่ายายกินเผ็ดไม่ค่อยได้เนาะ ราดส่ำนี้ก็เผ็ดแล้วเด้นี่ โอ้ย ตอนมันใหญ่โพด ชิ้นใหญ่ มันบ่หลมปาก แซ่บ ปลาหวาน ไม่มีกลิ่นคาว กินกับซีฟู้ดก็ได้ถ้าไม่กินอันนี้ ปลาหมึกลวกทั้งตัวเลยนะ นี่หัวมัน อร่อยมาก ยายจะบอกวิธี ลวกเสร็จเรียบร้อย เอาน้ำเย็น เอาน้ำแข็งมาแช่ มันจะกรอบ มันไม่เหนียว มันก็เลยนิ่มกรอบ เห็นไหม ยายเอาหาไม้มาแล้ว แต่ลืมเสียบไม้ให้บ้าง เลยได้ยินเสียงยาย แซ่บขนาด แต่มันจะได้ตัวเดียวเนาะ แต่ตัวนู้นมันไม่ได้เสียบ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไข่ปลาให้ยายเด้อ อุตส่าห์เอาไม้มาแล้ว เป็นวุ้น ลูกสาว ตอนนี้ยายเปิดแอร์เป่าตัวเองอยู่นะ อุ้ย ปลาหมึกอร่อยมาก FC กุ้งก็อร่อยเด้อ กุ้งข่อยเฮ็ดเองอย่างงามเลยนี่ ทำเป็นชั่วโมงกว่าจะได้กิน ล้างเรียบร้อย เอาไปแช่ช่องฟรีซ ใส่น้ำปลาแช่ช่องฟรีซ ตอนแรกว่าจะดองไว้กินพรุ่งนี้ มันเยอะ แซ่บ อร่อยมาก ผักกาดแก้ว เนี่ย เดี๋ยวยายจะจิ้มซีฟู้ดดู น่าจะอร่อยเหมือนกันอะ ชิ้นใหญ่ๆ เต็มปากเต็มคำ บอกกินข้าวเด้อ หมึกลวก หมดนี่ไม่ถึง 400 ขาดอยู่ 5 บาท 400 ขาดอยู่ 5 บาทจะ 400 หมดเนี่ย ไม่เกี่ยวกับผักนะ ผักซื้อมาต่างหาก 40 บาท ต้นละ 20 อันนี้ก็หัวละ 20 หัวใหญ่ โอ้ย แซ่บ ปลาหมึกก็แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย หนวด ใช้มือเลยเด้อนี่ กินไปกินมาใช้มือเลยเด้อ เพราะว่ามันถนัดดี อร่อยมาก ไม่มีกลิ่นคาวแม้แต่นิดเดียว หอมด้วย ลวกใส่เครื่องด้วย หนึ่งตัวใหญ่ขนาดนี้ หัวมันก็จะเอาตามันออก จะเอาสีดำๆ ออกหมด คืออิ่มเร็วแท้เนาะ ยังไม่ได้กินอะไรมาเลย คืออิ่มเร็วค่ะ FC กินพวกนี้น่ะ ถ้ากินไม่มีเพื่อน มันจะกินได้น้อย ตัวใหญ่ๆ พี่น้อง มากินนำกันจ้า กด เผ็ด หน้าบ่ได้ทาแป้งบ่ได้หยังเลย มาเมื่อยๆ ไปตากแดดมาเบิดมื้อ ฮ้อนก็ฮ้อน มาไม้เบิดเนี่ย หน้าสุกหมดเลย กุ้งอร่อยมาก ทำได้อร่อย จะได้ไปเลยใช่ไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ กดไลค์ให้ยายด้วย อร่อยทุกอย่างค่ะ ปลาแซลมอน จะกินให้หมดเลยนะ ถ้าค้างคืนมันไม่อร่อย สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ให้หัวใจยายด้วย เยี่ยม อ่ะ ยายให้กินปลาแซลมอน กินกุ้งแช่น้ำปลากับปลาหมึกลวก อ่ะ เลือกเอาจะกินอันไหน กดไลค์ให้ยายด้วยเด้อ เข้ามาแล้วอ่ะ กดไลค์ให้ยายด้วย ไข่ปลา 3 เม็ดอยู่ตรงนี้ จิ้มลงมาแล้วกดไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์นะคะ อันนี้ก็เป็นวุ้น ลูกสาวเพิ่นเอาเข้าช่องฟรีซไว้ ลูกสาวมาก็บ่ได้ถ่ายคลิปเพิ่นดอก เพิ่นมาให้ถ่าย ขับรถมาจากกรุงเทพเอง กระเป๋าสี่ใบ คอยดูจะตลอดถ่ายก่อนจะกลับบ้านหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ เขาไม่สบอารมณ์เขาก็ไม่ให้ถ่าย เขาจะกลับวันที่ 18 นี่เอง ตอนแรกยายว่าจะไปด้วยแหละ ทีนี้ยายติดงานเยอะ งานมันมีเยอะ ยายก็เลยไม่ได้ไป สีข้าวสารให้น้องสาวสีข้าวให้กระสอบหนึ่ง ได้ครึ่งกระสอบเลยว่ะ ให้น้องสาวสีข้าวให้ เขาไปกรุงเทพฯ เอาไปให้หลานอยู่กรุงเทพฯ ให้น้องสาวก็สีให้ ยายไม่มีข้าวหรอก ยายไม่ได้ทำนา เข้ามาแล้วกดไข่ปลา 3 เม็ดเด้อ FC กดไลค์ให้ยายด้วย มาแซ่บนำกันเด้อ มากินกับยายสมรเด้อ ใครจะกินก็มา แซ่บนำกันจ้ะ โอ้ย แซ่บ อิ่มละพี่น้องเอ้ย อ้าย แซ่บ กดไลค์ให้ยายด้วยค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนจ้ะ โอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อ กดไลค์ให้ นี่นะคะ ใครจะกินก็มาเด้อนี่ เอา เลือกกินตามสบาย ใครจะกินอะไร หน้ากะซีดซีด ปานว่าไก่ต้มพี่น้องเอ้ย ไปตากแดดมา ไปตากแดดมาแล้วก็ฮ้อน ก็ฮ้อนมาแล้ว เราไปส่องอีก เอาคันเล็กที่เอามาจากกรุงเทพฯ ไปเข้าศูนย์มา ไปเข้าร้านตรงไอ้เนี่ย หน้าโรบินสัน เพราะว่าศูนย์มันปิด มันเป็นวันอาทิตย์ อื้อหือ แซ่บอีหลี พี่น้องเอ้ย ผักก็งามงาม ผักซื้อมาสองหัวใหญ่ๆ หวานกรอบ หน้าบ่ผ่าน หน้าไปตากแดดมาเมื่อยหลาย บ่ได้ส่องกระจกขึ้นไลฟ์เลย บ่ได้ทาแป้ง บ่ทาหยังอีกเลย เพราะว่าหน้าไปตากแดดมาทั้งวันแล้วไง ดูสภาพ ผมก็สระไปใหม่ๆ วันนี้ราชมงคลมีงานนะ ที่สุรินทร์ก็มีงาน แต่พอดียายซื้อของพวกนี้เยอะแล้ว ก็เลยไม่ได้ดูต่อ ตอนแรกว่าจะอยู่ดูหมอลำต่อนะ ไม่แน่ กินเสร็จอาจจะไปก็ได้ อาบน้ำนิดนึง อาบน้ำแล้วก็ไปก็ได้ ไม่แน่ เอาอะไรกับยายสมรบ่ได้ดอก อยากไปก็ไป ขนาดศรีสะเกษ 4 ทุ่มแล้วยายยังไปเลย 4-5 ทุ่มแล้วก็เล่นไปครึ่งหนึ่งแล้วยายยังไปเลย วันนั้นอะ ไปถึงนู่น เขาเล่นตลกพอดี ครึ่งหลังอะ ครึ่งที่เขาแดนเซอร์รอบแรกยายไปไม่ทัน เพราะว่าเขาเล่นรอบแรกยายยังอยู่บ้านอยู่ ยายไปทันรอบสอง ฝนก็ไม่ได้มา เพราะว่าฝนไม่สบาย ฝนก็เลยไม่ได้มา คำมอดก็ไม่ได้มา แล้วก็ลูกอะไรนะ ลูกสาธิตทองจันทร์มาอยู่ เออ ลูกแพรไหมไทย ไม่มีใครกดไลค์ให้ยายเลยเหรอ เดี๋ยวข้อยสิไลฟ์แบบใหม่เด้อ เดี๋ยวข้อยลงไลฟ์นี่ก่อนเด้อ บ๊ายบาย ไลฟ์นี่มันเฮ็ดคลิปบ่ได้